ทำตาเสร็จนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วไม่ถึงห้านาที อันนี้คือตาที่เพิ่งเสร็จไม่ถึงห้านาทีนะคะทุกคน ชื่ออีฟนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ วันนี้เข้ามาทำตาสองชั้นค่ะ ที่ธีรพรคลินิกค่ะ ทำไมอยากทำ <laughs> เอาจริงๆคือเป็นคนตาเล็กมาก แล้วก็ชั้นตาไม่เท่ากันเลย คือถ้ามองถ่ายรูปมุมซ้ายเนี่ย คือจะเห็นว่ามีตาสองชั้นอยู่ แต่ถ้าถ่ายรูปอีกมุมขวาปุ๊บ ก็คือจะเห็นเลยว่า ไม่มีชั้นตาเลย แล้วก็หนังตาบวมมาก เวลาถ่ายรูปมาเหมือนคนตาแบบปิดเลย ปิดแบบไม่สวย แก่ดูหน้าแบบหน้าตรงก็คือหน้าดูแก่มาก ไม่เหมือนคนแบบยี่สิบเจ็ด มีเล็บ เพราะว่าหาข้อมูลมานานมาก ก็เลยมีเล็บว่าอยากได้ชั้นตาประมาณไหน แบบไหนถึงจะเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เดี๋ยวปรึกษาคุณหมออีกที เพราะว่าเชื่อมั่นด้วย เห็นคุณหมอแบบมีเคสแล้วทำออกมา ดีไซน์ว่าชั้นตาไหนเหมาะกับเรา เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ย เห็น เห็นคุณหมออยู่ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นไปทำแล้วนะคะกำลังจะขึ้นเขียงผ่าตัดกับคุณหมอแล้ว เดี๋ยวค่อยรอติดตามนะคะ เพิ่งทำตาเสร็จนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วไม่ถึงห้านาที อันนี้คือตาที่เพิ่งเสร็จไม่ถึงห้านาทีนะคะทุกคน คือชิลมากไม่เจ็บเลย แล้วคุณหมอคอยแบบว่าถามตลอดว่าโอเคไหม เสร็จแล้วนะ ลืมตา หลับตา อะไรอย่างเงี้ย ตลอดเวลา
อืมแล้วเห็นไขมันตัวเองหรือยังตรงนั้นน่ะเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วไขมันที่คุณหมอเอาออกให้ก็คือคุณหมอดีไซน์มาให้ว่า เอาไขมันออกประมาณเท่านี้นะคะ ถึงจะเหมาะกับชั้นตาเราเวลายุบออกมาก็จะได้พอดีกับหน้ารับกับหน้าเรา
เห็นหน้าตัวเองตอนนี้ยังเป็นไงบ้าง
เห็นหน้าตัวเองตอนนี้แล้วคือแผลคือเหมือนไม่มีแผลอยู่บนตาเลยเหมือนแบบ เหมือนแบบหายพรึบลืมตาออกมาคือไม่เห็นแผลแล้วตอนนี้คืองงมาก อันนี้คือไขมันที่ออกมา <laughs> คุณหมอก็คือบอกว่าแผลเล็กมากนะคะ เป็นแบบกรีดสั้นให้ให้เหมาะกับรับกับหน้าเรา เดี๋ยวถ้าหลังยุบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังจากยุบ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หนึ่ง เดือนจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามนะคะ